สวัสดีค่ะ มาพบกับเทคโนโลยีใกล้ตัวใน ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันค่ะ ในแวดวงโซเชียลมีเดียก็กลับมาคึกคักกันอีกครั้งกับการเปิดตัว Google Plus ทางเลือกใหม่ของโซเชียลเน็ตเวิร์กจากค่าย Google ที่มาท้าชน Facebook สุดฮิต หลายคนบอกว่าลอก Facebook มาก็ไม่น้อย งั้นลองมาดูกันนะคะว่าจะเหมือนหรือจะต่างกับ Facebook อย่างไร มาดูกันแบบเมนูต่อเมนูเลยค่ะ ถ้าพูดถึงหน้าตาว่าไปก็ละม้ายคล้ายกันราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อะไรที่ Facebook เขามี Google Plus ก็ไม่พลาด ทั้งกล่องโพสต์ข้อความรูปภาพวิดีโอ ที่ต่างกันนิดหน่อยก็คือ Google Plus จะแชร์พิกัดที่อยู่ได้แม้ใช้งานผ่านเบราว์เซอร์ และที่ถูกใจคนชอบคอมเมนต์ทั้งหลายก็คือ สามารถเขียนตัวอักษรได้มากกว่า สี่ร้อยยี่สิบ ตัวอักษร ไม่ถูกจำกัดเหมือนกับ Facebook และยังใส่ลูกเล่นของตัวอักษรได้ทั้งตัวหนาตัวเอียงตัวขีดฆ่าได้ด้วยการพิมพ์ ตามรูปที่เห็นนี้แหละค่ะและในขณะที่ Facebook ซ่อนฟังก์ชันการกำหนดการอนุญาตว่าใครบ้างจะได้เห็นข้อความไว้ในไอคอนรูปแม่กุญแจ Google Plus กลับเอาออกมาแสดงให้เห็น และก็เลือกกันตอนท้ายหลังพิมพ์ข้อความเสร็จได้เลย จึงสะดวกกว่า และหากเลือกให้เห็นเฉพาะบุคคล ก็จะเหมือนการส่ง message หาเขาเลย ไม่ต้องสร้างระบบ message ขึ้นมาให้วุ่นวายค่ะ อีกข้อที่เห็นได้ชัดก็คือวิธีการจัดกลุ่มเพื่อนใน Facebook เขาเรียกว่ากลุ่มแต่ว่าใน Google Plus เขาเรียกว่า Circle จะว่าไป Google Plus ก็คือ Twitter ในรูปแบบของ Facebook นั่นแหละค่ะ ที่พูดแบบนี้ก็เพราะว่าการเพิ่มเพื่อนของ Facebook ก็ต้องรอการตอบรับใช่ไหมคะ แต่สำหรับ Google Plus ถ้าเราอยากจะเห็นข้อความของใครที่โพสต์ก็เลือกเข้ามาเพิ่มใน Circle ของเราได้เลย แล้วมีอะไรบ้างที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ที่หวือหวาหน่อยนะคะ Google Plus ต่างจาก Facebook ก็คือการแชทนั่นเองค่ะ แต่สิ่งที่ Facebook มีและ Google Plus ยังไม่มีก็อย่างเช่น แฟนเพจและเกมสุดฮิตอย่าง Farmville และโซเชียลเกมอีกมาก ที่ทำให้หลายคนกลายเป็นเกษตรกรออนไลน์ ผู้เชี่ยวชาญการเลี้ยงหมูปลูกผักกันไปแล้ว อีกทั้งโฆษณาออนไลน์ก็ยังไม่มี แต่ในอนาคตอาจจะมีก็ได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ Google Plus ยังเป็นเพียงแค่เปิดทดลองใช้ในวงจำกัด ต้องรอดูต่อไปว่าเมื่อเปิดใช้ทั่วไปแล้วจะมีอะไรมาเพิ่มอีก และจะเอาชนะเจ้าพ่อโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Facebook ได้หรือไม่ที่เล่ามานี้ยังมีอีกหลายแง่มุมที่คงพูดได้ไม่หมดในเวลาอันสั้นนะคะ แต่ใครสนใจก็ไปติดตามอ่านกันต่อได้ที่เว็บไซต์ของรายการ ไอที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส หรือว่าเข้าผ่านทางครอบครัวข่าว ดอท คอม ค่ะ และตอนนี้คุณผู้ชมก็สามารถติดตามข่าวสารกับครอบครัวข่าวได้แล้ว ผ่านทางโทรศัพท์มือถือของคุณไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android นะคะ ด้วยแอปพลิเคชันครอบครัวข่าวค่ะ ไปดาวน์โหลดกันได้ฟรีๆนะคะที่ Android Market หรือว่าที่ App Store ลองพิมพ์คำว่าครอบครัวข่าวเสิร์ชหากันดูแล้วก็โหลดมาติดตั้งกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ